เปลี่ยนระแนงรั้วเดิมออกแล้วก็จะใส่ระแนงตัวใหม่เข้าไปแทนค่ะ วิธีขั้นตอนการติดตั้งนะคะ แม่น้องซันก็จะพามารับชมค่ะ โดยจะใช้ดอกสว่านนะคะ ขนาดสามหุนค่ะ เจาะเข้าไปในเสาปูนแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะใช้เหล็กเส้นขนาดสามหุนนะคะ ตีฝังเข้าไปในเสาปูนค่ะ ความลึกของเหล็กที่ตีฝังเข้าไปนะคะ ต้องอ่าลึกอย่างน้อย ห้า เซนติเมตรค่ะ อันนี้ก็จะฝังลึกเข้าไปนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนค่ะ เมื่อฝังเหล็กเข้าไปกับต้นเสาเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเหล็กกล่องนะคะ ที่เราประกอบเป็นระแนงรั้วนะคะ มาติดตั้งค่ะ ระแนงรั้วเหล็กกล่องตัวนี้นะคะ ใช้เหล็กที่มีความหนา หนึ่งจุดแปด มิลค่ะ ตัวเหล็กนะคะ กรอบเหล็กนะคะ ก็จะมีความสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะ แล้วก็จะมีความยาวของอ่าแต่ละช่องนะคะ อยู่เฉลี่ยประมาณ สองเมตรหกสิบ ถึง สองเมตรเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ เนื่องจาก ระยะห่างของช่องแต่ละช่องนะคะ ไม่เท่ากันค่ะ จำนวนช่องรั้วทั้งหมดนะคะ ที่มีการเปลี่ยนระแนงเก่าออกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด ช่องค่ะ แต่วันนี้เราขนย้ายมาติดตั้งได้เพียง ห้า ช่องนะคะ เนื่องจากน้ำหนักเหล็กที่มากนะคะ ก็เลยขนย้ายมาเพียง ห้า ช่องค่ะ ส่วนวันถัดไปนะคะ เราก็จะนำมาติดตั้งจนครบค่ะ เหล็กสอนปลายแหลมที่เห็นด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเหล็กสอนนะคะ ที่มีการตัดเจียสำเร็จรูปมาแล้วล่ะค่ะ แม่น้องซันก็ซื้อมานะคะ แบบ ที่เป็น แบ่งขายนะคะ เขาก็จะขายประมาณ แท่งละ สิบเอ็ด บาทค่ะ ส่วนเหล็กแหลมที่เป็นตัวโค้งนะคะ ก็จะดัดมาสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะนำมาติดตั้งนะคะ แล้วก็จะใส่ เหล็กเส้นนะคะ เหลี่ยมตันนะคะ ขนาดสี่หุนค่ะ พาดยาวไปตามแนวของ อ่าตัวระแนงแบบนี้ค่ะ การขนย้ายการติดตั้งนะคะ ก็จะต้องทำด้วยความระมัดระวังค่ะ เนื่องจาก ปลายของเหล็กแหลมนะคะ คมมากค่ะ ตัวเหล็กกล่องนะคะ ที่ยื่นออกไปนะคะ ก็จะยื่นออกข้างละ สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะเชื่อมยึดกับเหล็กเส้นขนาดสามหุนนะคะ ที่เราตีฝังเข้าไปในเสาค่ะ จะเห็นได้ว่าเหล็กสอนปลายแหลมนะคะ มีรอบบ้านเลยค่ะ สำหรับสีขาวที่เราพ่นไปนะคะ เราก็จะเจียออกก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะติดตั้ง ตัวเหล็กนะคะ ที่ใช้เป็นแขนสำหรับ ยึดติดกับตัวเหล็กเส้นสามหุนนะคะ แล้วก็จะเชื่อมนะคะในตำแหน่งที่เรากำหนดเอาไว้ค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานคร่าวๆนะคะสำหรับขั้นตอนการติดตั้งระแนงรั้วของทีมงานแม่น้องซันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ